ทักทายกันนี่แต่ว่าบางครั้งคอมเมนต์บ่ขึ้นเนาะค่ะพี่น้องก็ยังแซ่บหลายบ่ตำบักหุ่ง <laughs> มุมนี้ได้ไหมเอ่ยค่ะก็ได้เนาะใหม่แกงนึงนี่ล่ะเนาะค่ะ <laughs> ก็เฮ็ดคลิปไปแล้วก็เลยก็เลยยังว่อนเข้าบ้านเนาะค่ะเข้าไปก็ค่ะก็เฮ็ดเฮ็ดกันไปนะเนาะค่ะเกษตรกรเฮาก็บ่มีหยังหลายจังซี่แล้วเนาะค่ะเฮาก็ขยันแหน่จักหน่อยเนาะเฮาก็มีเวลาเฮาก็ไปเนาะค่ะมื้อนั้นเขามาจำได้อยู่ <laughs> อันถ้าถ้าเกิดไลฟ์ไลฟ์แบบสัญญาณหายอย่างเงี้ยก็แปลว่าถ้าเป็นอีโมจิเล็กๆน่ะได้อยู่ค่ะขอบคุณนะคะคุณวาสนาขอบคุณนะคะค่ะวันบรรยายขอบคุณที่เขามาให้กำลังแรงใจกันเนาะค่ะขอบคุณหลายๆเด้ออ่าทุกคนกะจังซี่แหละเนาะค่ะกะร่มรื่นนะคะก็มาเบิงมาดูคนหาหอยหาปูหาปลาอย่างนี้เนาะค่ะมื้อนี้เฮาบ่ได้มาหาอยู่หากินกันเนาะค่ะเป็นเรื่องธรรมดาค่ะอยู่บึงกาฬนี่ป่าหลายเด้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> ไปไปนู่นแหละค่ำค่ำมืดจังค่อยเข้าบ้านเนาะค่ะเพราะว่ามันร้อนเนาะเข้าบ้านนี่ก็คือบ้านอยู่สวนยางนะคะเพราะว่าอยู่สวนยางของป้านี่หลายคนก็จะเจอปัญหาคือกันแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะเวลาขึ้นไล่เนาะมาเล่นอยู่คือเก่าเนาะค่ะแบบว่าเพียงแต่ว่าเพิ่นกับพอใจในสิ่งตรงนั้นเนาะแต่สำหรับฟ้านี่ก็จะเฮ็ดให้ถึงที่สุดจังสี่นะคะพี่น้องค่ะเข้ามามือละคนสองคนจังสี่มันเฮาก็ถือกัน <laughs> ก็เรียนรู้กันไปเนาะค่ะบางอย่างบางอย่างเฮาก็สิมาการันตีบอกกันบ่ได้เนาะค่ะอ่าคุยกันไปธรรมดาดีกว่านะคะทักทายกันไปอย่างนี้ละค่ะชาลีใช่ไหมคะให้เอิ้นชาลีเนาะค่ะจ้าขอให้ได้ขึ้นมาบางคนก็สิผ่านไปแล้วเนาะค่ะก็ขึ้นปหาเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะผ่านไปแล้วก็มีเนาะค่ะก็ดีใจน้ำเนาะค่ะของฟ้าหนึ่งที่เนาะค่ะก็มีความรู้สึกอยู่ตรงนั้นอยู่แต่ว่าเฮามาตรงถึงจุดนี้แล้วเหมือนประมาณว่าความสำเร็จมันจะลอยเฮาอยู่หน่อยๆเหลืออยู่แค่เฮาให้คำแนะนำเฮาได้เนาะค่ะทักทายครับจากบึงกาฬจ้าเป็นจังไดเนาะค่ะทางบึงกาฬเนาะค่ะทางบึงกาฬนี่ก็เป็นอีโมจิเล็กๆน่ะได้อยู่ค่ะขอบคุณนะคะคุณวาสนาขอบคุณนะคะค่ะวันบรรยายเนาะค่ะมื้อนั้นเขามาจำได้อยู่ <laughs> อันถ้าถ้าเกิดไลฟ์ไลฟ์แบบสัญญาณหายอย่างเงี้ยก็แปลว่าเฮาก็เฮ็ดปกติแบบใดเฮาค่อยๆเฮ็ดไปเนาะค่ะมาพูดคุยคุยทักทายกันนี่แต่ว่าบางครั้งคอมเมนต์บ่ขึ้นเนาะค่ะพี่น้องก็ยังถึงที่สุดแล้วก็ก็แสดงว่าถ้าเฮาบ่ผ่านบ่หยังก็แสดงว่าความสามารถเฮาบ่ถึงสิเนาะค่ะคนอื่นที่เพิ่นเฮ็ดเก่งๆเฮ็ดหยังสิก็บ่เนาะก็เรียกว่าประสบการณ์เนาะค่ะประสบการณ์ถ้าเฮาบ่เรียนรู้ถ้าเฮาบ่เฮ็ดบ่ทำเฮาก็ก็บ่ได้เรียนรู้บ่ได้ฝึกฝนเนาะค่ะจักคนเนาะค่ะก็ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ห้ามดอกเนาะกฎเกณฑ์ตรงนี้บ่มีว่าห้ามบ่ให้เว้าเนาะค่ะประสบการณ์ของถึงที่สุดแล้วก็ ก็แสดงว่าถ้าเฮาบ่ผ่านบ่หยังก็แสดงว่าความสามารถเฮาบ่ถึงสิเนาะค่ะคนอื่นที่เพิ่นเฮ็ดเก่งๆเฮ็ดหยังสิก็บ่อึ ตรงนู้น ก็มี ปัจจุบันของเฮาเนี่ยแล้วเนาะค่ะ สวัสดีค่ะยายอ้วนพาเพลินขอบคุณนะคะยายอ้วน ยายอ้วนพาเพลินเนาะค่ะก็ยังอยู่ป สี่อยู่เนาะค่ะยังบ่ทันได้ไปทันได้มาได้อยู่ <laughs> เพิ่งแบบเรียนรู้เนาะ เฮาก็เหมือนกับว่าเฮามายามใดก็สุขใจยามนั้น เดินไปตรงนี้ก่อน สวัสดีจ้าน้องนุ้ย มายามใดก็สุขใจยามนั้น เดินไปตรงนี้ก่อน สวัสดีจ้าน้องนุ้ย เนาะค่ะมื้อนั้นเขามาจำได้อยู่ <laughs> อันถ้าถ้าเกิดไลฟ์ไลฟ์แบบสัญญาณ หายอย่างเงี้ยก็แปลว่า บรรยากาศสวยสวย เนาะค่ะ นะคะแต่เพิ่นกะจะดีกันทุกคนเนาะญาติไปเพื่อนพี่น้องเพิ่นกะฮู้เพิ่นเข้าใจทุกคนเนาะค่ะคือปกติแล้วโดยกะบ่บ่แน่ใจเนาะค่ะเพิ่นว่าบ่ให้ใส่ส่งสสติกเกอร์แบบ ในห้องไลฟ์เนาะค่ะต้องขอขอประทานอภัยอัน ป้าก็เพิ่งมาไล่ได้นี่ล่ะห้าครั้งนี่ล่ะค่ะเนาะห้าครั้ง จริงๆแล้วก็คือแบบที่เฮาก็มาเฮาเฮาทำผิดเฮาก็บ่รู้บ่รู้จังซี่เนาะค่ะแต่เฮาก็พยายามเข้าไปไปแก้ไขตัวเองเฮาเข้าไปตรวจสอบอยู่เรื่อยจังซี่เนาะค่ะเฮาบ่ขยันเฮาก็บ่ได้เนาะค่ะเพิ่นก็มีสวนยางหลายเด้เนาะค่ะจังจังอ้ายชายพี่พี่พี่เขยเนาะค่ะอ้ายเขยกับพี่สาวน่ะเพิ่นก็เฮ็ดยางสวนยางคือกันเฮาก็เฮ็ดปกติแบบใดเฮาก็ค่อยๆเฮ็ดไปเนาะค่ะ มาพูดคุยคุยทักทายกันนี่แต่ว่าบางครั้งคอมเมนต์บ่ขึ้นเนาะค่ะพี่น้องก็ยังขอบคุณอยู่สามสามดวงตาก็ยังอยู่เนาะค่ะคอมเมนต์เฮาก็ก็บ่ขึ้นเนาะค่ะก็บ่เห็นเนาะค่ะถ้าแบบ ถ้าบ่เห็นคอมเมนต์จังซี่ก็คุยกันไปธรรมดาดีกว่านะคะทักทายกันไปอย่างนี้ล่ะค่ะ ชาลีใช่ไหมคะ ให้เอิ้นชาลีเนาะค่ะจ้า เป็นอีโมจิเล็กๆน่ะได้อยู่ค่ะ ขอบคุณนะคะคุณวาสนาขอบคุณนะคะ ค่ะวันบรรยากาศเฮาจะไปเฮาจะไปทางลัดกับกับลำบากเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ก็เป็นกฎเป็นเกณฑ์ของเพิ่นเนาะค่ะ อ่าจากที่เฮาแต่กี้เฮาเหลืออยู่นิดเดียวคือบางคนเนาะค่ะป้าก็อยากให้กำลังใจตรงนี้เนาะค่ะ ไอ้ทุกอย่างแหละเนาะค่ะบางบางครั้งเนาะแม่แต่งตา บรรยากาศสวยสวย ขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมย้อนหลังด้วยนะคะ มื้อนี้บ่มีหัวข้อดอกเนาะค่ะค่ะกระไดเนาะใหม่แกงนึงนี่ล่ะเนาะค่ะ <laughs> ก็เฮ็ดคลิปไปแล้ว ก็เลยก็เลยยังงอนเข้าบ้านเนาะค่ะ เข้าไปก็นี่แล้วก็ ก็พยายามเข้าไปศึกษาหาความรู้เนาะค่ะ ก็เอาใจซอยกันทุกคนเด้อผู้ใดอันเรียนอยู่ปอใดก็ หลายคนก็จะเจอปัญหาคือกันแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เวลาขึ้นไล่เนาะ บ่ได้กรีดยางมือใดเฮาคักจังสี่เฮาก็บ่ได้กรีดยางเฮาก็ออกมาหาอยู่หากินเนาะพี่น้อง ก็ เป็นบ่มีไฟฟ้าเนาะค่ะ จะเป็นสวนยางแบบว่าอ่ามันก็เย็นดีดอกค่ะสวนยางแต่ว่าเฮาจะอยู่แตหันมันก็เบื่อก็เซ็งเนาะค่ะพี่น้องบางครั้งเฮาก็อยู่สวนยางเฮาอ่าก็เฮ็ดเฮ็ดกันไปนะเนาะค่ะเกษตรกรเฮาก็บ่มีหยังหลายจังซี่แล้วเนาะค่ะเฮาก็ขยันแน่จักหน่อยเนาะเฮาก็มีเวลาเฮาก็ไปทุกปีแต่ปีนี้เขาจะบ่ได้ไปเนาะเขาจะได้ไปอุบลเนาะค่ะปีนี้เนาะค่ะ อืมใกล้สงกรานต์แล้วเด้อพี่น้องเหลืออีกสิบสิบเอ็ดมื้อสิบสองมื้อค่ะ อืมแม่นเนาะค่ะ ถ้า บ่เห็นคอมเมนต์ก็แปลอ่าถ้าบ่ได้ตอบคอมเมนต์บ่ได้อ่านหาหาได้เนาะใหม่แล้วเฮาก็มาพักผ่อน เอาบรรยากาศนะคะ บรรยากาศรอบๆ ไปใส่เบิดน้อมื้อนี้ ถ้ากันนอนหลับเบิดบ่น้อ <laughs> เพราะว่าการที่เฮาขึ้นตรงนี้มาเนาะค่ะถ้าเฮาเอ่อเฮาขึ้นชั้นสี่มาแล้วก็จะเป็นกันทุกคนเนาะค่ะ อ่ากฎกติกาเพิ่นก็เยอะแยะเรียกว่าเกษตรกรเนาะค่ะบางคนเพิ่นก็เฮ็ดไอ้เฮ็ดสวนเฮ็ดหยังสิเนาะค่ะสวนผักสวนหยังไว้สิเนาะพืชหมุนเวียนมันสิเนาะค่ะที่เฮาก็เฮาเฮาทำผิดเฮาก็บ่รู้บ่รู้จังซี่เนาะค่ะแต่เฮาก็พยายามเข้าไปไปแก้ไขตัวเองเฮาเข้าไปตรวจสอบอยู่เรื่อยจังซี่เนาะค่ะเฮาบ่ขยันเฮาก็บ่ได้เนาะค่ะ บางคนเพิ่นก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะพี่น้อง เลี้ยงกระบือ แล้วก็ ฮ้อนก็เลยออกมาเอาบรรยากาศ ของเก้านี่ล่ะค่ะ ลำแม่น้ำสงครามมากินเขาปลาเยี่ยมไปยามกันนี่ก็ได้ปลามาหลายเนาะค่ะเป็นแม่น้ำโขงเนาะค่ะ อ่า คุณภัทรานี่อยู่อยู่ สวัสดีทักทายพูดคุยจ้า เมื่อนี้อากาศร้อน นี่เนาะค่ะเข้าเวคอมเมนต์นี่เฮาบ่เห็นเนาะค่ะบางครั้งเห็นเป็นบางอย่างเนาะค่ะแต่พอเฮาลงอ่าลงไลฟ์ไปปุ๊บเฮากับบางบางที่กังค่อยมีคอมเมนต์ตรงแล้วอันฟ้าก็เป็นคนมากันไปหาหมู่หาพวกเนาะเงาเงาก็ไปคุยคุยกับผู้นั้นผู้นี้จังซี่นะค่ะแต่พอเฮามาเฮ็ดตรงนี้แล้วก็บ่สามารถสิไปได้แบบจะไปเนาะค่ะไปนู่นไปนี่มันก็ฮ้อนอยู่ดอกค่ะแต่ว่า อ่าบรรยากาศแบบธรรมชาตินะคะถึงจะฮ้อนก็เป็นฮ้อนแบบบ่บ่ได้ฮ้อนแบบว่าโอเคแล้วล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เป็นช่วงช่วงหัวเลี้ยวหัวเพราะว่าการที่เฮาขึ้นตรงนี้มาเนาะค่ะถ้าเฮาเอ่อเฮาขึ้นชั้นสี่มาแล้วก็จะเป็นกันทุกคนเนาะค่ะ อ่ากฎกติกาเพิ่นก็เยอะแยะในนี่เนาะค่ะเข้าเวคอมเมนต์นี่เฮาบ่เห็นเนาะค่ะบางครั้งเห็นเป็นบางอย่างเนาะค่ะแต่พอเฮาลงอ่าลงไลฟ์ไปปุ๊บเฮากับบางบางที่กังค่อยมีคอมเมนต์เนาะค่ะ อืมแม่น